ครับ
เจวานนะครับเนาะ
เจวาน คนฝันแม่นบ่
เป็นไง หลังเวอร์ไอ้ตีสองงวดมากันน่ะหกสามอ่ะ
สองงวดว่าหัน
<laughs> บ่ายบ่ว่าแล้ว คันมางวดหกสามมันว่าบ้านนี้ได้หลายล้าน
อืม
มันมันมา
มันมาย้อนหลัง
เฮาได้มาวันที่หนึ่งเนาะ
ครับ
มันมาวันที่สิบหกมันก็นำก้นแฮงโพดก็บ่ได้ตามแล้ว
อืม
เล่นตัวใหม่ไปเรื่อยแล้ว
ซื้อหกสามเท่าไหร่ก็มางวดวันที่หนึ่งนะ
ซื้อหกสามคันแม่นถูกได้เป็นล้าน
ซื้อเป็นตัน
ซื้อเป็นตัน
หกสามซื้อเป็น
ซื้อ
เออ
ตัน
หกสามซื้อเป็นตัน
หกสามซื้อเป็นตันลีเนาะแล้วก็ซื้อทั้งหมู่บ้านเลย
เออบัด บัดงวดต่อมาก็บ่ฝันเกี่ยวเนาะก็บ่ได้ตาม
ครับ
ผันมาซื้อ ตัวอื่นซั่นแหล้วซื้อแปดหกสี่กับแปดหกหกพุ่น
มันมันมา
เออ
คันแม่นว่าถูกรางวัลก็สิถูกข้างเคียงแล้วไป
ย้อนหลัง
บ่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> อืม
ถ้าแม่นออก หกสามในงวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมาน่ะ ถือกันเบิดบ้านเลยเนาะ
ถูกเบิดบ้าน ได้ได้เป็นล้าน
ผม
เจวานถึกเป็นตัน
เออได้เป็นตัน
ถ้าแม่นจะมือใจนี่สิบล้านหมดอยู่
เจ้ามือจักสิจ่ายบ่บุ <laughs> เจ้ามือจักสิจ่ายบ่บุคันออกงวดวันวันที่หนึ่งอะ
เออเสียดายมาออกมาที่สิบหกเนาะ
เสียดายมาออกวันที่สิบหกแต่ว่าก็มีผู้ถูกอยู่ผู้เพิ่นตามเพิ่นก็ถูกอยู่
บ่
แต่ว่าตัว
ผู้เป็นตาม
เจวานเองนี่บ่ได้ตามนำเพิ่น
โอ้เสียดายเนาะ
เพิ่นไปมักหกสองหกสี่ไปพุ่น
เออ
ข้างเคียงกันหกหกไปพุ่น
ครับ
แต่งวดนี้ก็บ่บ่มีแนวทางที่ปู่เพิ่นบ่มาเอาดอกปู่เพิ่นพามาเอาเพิ่นบ่สบาย
อืม
เพิ่นเลยว่าออกพรรษาเดี๋ยวสิพาเอาใหม่เพิ่นคาพรรษาอยู่
ครับ
ก็เลยฝันว่าสิเว้าเรื่องความฝันให้ฟังบัดนี้
อืม ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
แม่นพอดีต่อห้องหนึ่ง
จ้า บ่เคยฝันดอกโดนแล้วบ่ฝัน บัดเมื่อคืนนี่ฝันว่าไปไปกับแฟนนี่ล่ะกับผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะไป
ครับ
ทั้ง มูล ผันไปพ้อหนองหนอง ไปพ้อบวก มียายสองยายจับปลาอยู่หั่น
อืม
ย่ากับอีกยายคนในบ้านนี่ล่ะ
เขียนเขียน
บัดที่นี่ก็เลยถามเพิ่นยายจับหยัง กูจับหอยตัวน้อยเพิ่นว่า
อืม
ห้วยคือบ่ให้ข่อยนำแหน่ก็เลยว่า
ครับ
มึงอยากได้มึงก็มาเอาตัวเพิ่นว่า
อืม
หนูเพิ่นเลยลงไปลงไปใน บ่อหม้องหั่นล่ะหม้องเพิ่นจับปลาอยู่นั่นแต่หนูบ่ได้ปลาเด้
อืม
หนูพ้อแต่หอย
อืม
พ้อหอยจูบ แม่งยายหนูลืมเอากะละมังมาเพิ่นเพิ่นงวกหลังมาเพิ่นมาเห็นกะละมัง
เนี่ย
จับกะละมังสีแดงมาเพิ่นหนูก็งมเอาหอย
ครับ
ได้หอยหนูมีแต่หน่วยใหญ่ๆหนูก็เลยบอกแฟนว่าเฒ่าเจ้าก็มาเอาเนี่ยไปหยังหนูว่า
อืม
บ่ข่อยบ่มักหอยเพิ่นน่ะ
อืม
ที่นี่หนูก็เลยงมเอางมงมหนูก็งมหอยใส่ ใส่กะละมัง
ครับ
หอยมีแต่หอยจูบหน่วยอ้วนๆงมใส่บัดนี้งมไปมันเป็นบวกๆหนูก็เลยงัดขึ้นเพิ่นเห็นเต่า
อืม อืม เนี่ย
เต่าเพิ่นนอนหงายหน้าอยู่จั่งซี้เฮ็ดอันขาเพิ่นเอาออกมาคอเพิ่นหงายอยู่จั่งซี้
อืม
<laughs> เอ้า คือจั่งมามีเต่าอยู่นี่มางมหอยคือสิได้เต่าน้อบาดนี้หนูก็เลยว่า บาดนี้หนูก็โจมเต่าขึ้นมาเต่ามันก็ลุกขึ้นมาหนูก็จับเต่าขึ้นมาบัดยกตัวเต่าขึ้นมาเพิ่นมีฮอดลูกเต่า
อืม
อันนี้คือในความฝันเนาะค่ะมีมีฮอดลูกเต่าแม่งแสดงว่าเต่ามาฟักไข่อยู่นี่หนูว่าจั่งซี้ ก็ย่าว่าได้หอยก็เอาได้เต่าก็เอาเอาเต่าไปปล่อยก็ได้ก็เลยว่าหนูก็เลยเอาทั้งเต่าทั้งหอยมา
รอยักษ์ไปแล้ว รอยักษ์ไปแล้ว
เอามาบัดนี้หนูก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นหนูก็เลยมาคิดแหม ฝันเห็นเต่าปกติหนูน่ะตีเก้า
อืม
หนูจักคนอื่นสิตีแบบไรหนูบ่รู้เดะหนูหนูมักตีเป็นเก้า
ครับ ครับ
บัดนี้หนูก็เลยว่าหอยน่ะเป็นห้าเนาะ หนูก็เลยว่าเจ็ดเก้าห้าบ่จับก็เจ็ดหนูว่าหนูเลยตีเป็นเจ็ดเก้าห้าในความคิด อันนี้คือในความความคิดเจ้าของ แต่ว่าเอฟ
เอา
ซี สิตีตัวใดก็ลอง พิจารณาเบิ่ง แต่หนูตีเต่าเป็นเก้าเด้หนูว่า
แต่บางคนก็ตีเป็นสามเนาะเต่าเนาะแม่นบ่
แม่นค่ะแต่ว่ามันมันตีหลายอย่างแต่ในความ
ครับมันมันแล้วแต่คนตีเนาะแล้วแต่ผู้ฝันอีกเด้
แม่นค่ะ แต่ว่าในในตามที่หนูเคยฝันนี่คันหนูฝันเห็นเต่าเลขออกเก้าห้าเดะ
เอา
อืม
ตามที่หนูเคยฝันเดะ
มีหยังก็
เคยได้
ครับ
ฝันเห็นเต่านี่หนูว่าในหนูฝันเห็นเต่าเลขมันสิมีเก้าห้าแหม
ครับ
แต่ว่าหนูก็เลยเอาเจ็ดใส่ว่าหนูจับเนาะจับหนูก็เลยจับว่าตีจับเป็นเจ็ดหนูเลยตีเป็นเจ็ดเก้าห้าแหม
เจ็ดเก้าห้า
จ้ะ
เจ็ดเก้าห้า
เอา
อันนี้คือในความฝันจักสิแม่นบ่แม่นเดี๋ยวหนูก็
อ้าว แต่ว่าแต่ว่าเจวานนี่ได้ข่าวว่าถือดูเด้ถือ
ค่ะเว้าเรื่อง
ถูกบ่อย
ถูกเรื่อยอยู่ลาวว่างหั้นนี่อาทิตย์หนึ่งเต็มๆถูกทั้งสามมื้อแหละ จันทร์พุธศุกร์ว่างหั้นถูกทั้งสามมื้อแหล้ว
เอามื้อนี้ได้อซั่น
มื้อนี้สิ
มื้อนี้เรา
มื้อนี้วันจันทร์เด้อ
<laughs> มื้อนี้วันจันทร์
มื้อนี้วันจันทร์
ก็มันนี่ก็ฝากนะฝาก เอฟ ซี นะ
เออ มื้อนี้ก็ก็ว่าสิซื้อเลข สามศูนย์กับเก้าหนึ่งทะเบียนซาเล้ง
อืม
เพื่อนบ้านมันบ่
ค่ะ
อันฝันนี่เราตีเป็นหยัง
เอาฝันเจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้าค่ะตัวฝันนี่
ตัวเดียวเลยเนาะ
แม่นค่ะ นั่นล่ะสิซื้อมันทะเบียนซาเล้ง
ไป นั่นเด้
ส่วนมากคันคันเลขมาอั่นรถมาจอดบ้านหนูมื้อเลขออกนี่เลขลาวนี่รถคันไหนมาออกคันนั้นเดะ
ห่วยนั่นเด้มึงเครื่องอยู่ตัวนั้น
แม่นค่ะ มื้อนั้นเด็กน้อยมาลุ้นมาจอดไว้สามแปดหนูซื้อเลขลาวมาออกสามแปด
อืม
เจ็ดเก้าห้าตัวเดียว
ตัวเดียว
ค่ะอันนี้คือเลขความฝันก็
ถ้าแม่นสองตัวนี่มักตัวใดครับ
พิจารณาเอา ก็
สองตัว
ตัดเอาล่ะค่ะถ้ามัก
โอ้ตัดเอาในนี่
แล้วแต่ผู้มักตัด
เก้าหาเพิ่นว่าเก้า
ให้
แม่นค่ะ
หา
ให้เจวาเนาะตัดให้เด้อ
แต่แต่จำหนูหนูมักเก้าห้า
เอาเก้าห้า
อ่ะ
ตัวเดียวเลย
ในความมักหนูน่ะมักเก้าห้า
ตัดอันหมู่นั้นให้เพิ่นตัดเอาเองแต่ว่า
ค่ะ
แม่น
ตัดให้นี่ เก้าห้า
แม่นค่ะ คันให้มักเจ้าของมักเก้าห้า
นี
เจ็ด่ เก้าห้าแล้ว
อ่า
ครับ
ก็เก้าห้า
ครับ อันนี้คือเป็นความฝันของเจวานเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นเป็นความฝันแต่ว่าเลขแนวทางของปู่ปลัดวังเฮางวดนี้
เพิ่นบ่ได้
เพิ่นบ่ได้ไปมาเอาค่ะ
อืม
เพราะว่าปู่เลาบ่สบาย เลาก็เลยว่ามันเข้าพรรษาอยู่
ครับ
รอออกพรรษาก่อน
เจ็ดเก้าห้า
จ้ะก็เลย
โตเดียวโคโล
แต่ว่าก็บ่ฝันโดนแล้วเดะหนูก็ได้
พันเทียนเตามันมาแล้วเก้าหา
แม่นค่ะหนูฝันเห็นเต่าหนูมักเก้าห้าแต่คนอื่นมักหยังก็คอมเมนต์มาเบิ่ง
ตีมาเบิ่งเนาะ
ตีมาเบิ่ง
ตีเอาเนาะ
เออ
เออตีตี
ลองให้ตีความฝันมาเบิ่ง
ช่วยๆกันเบิ่ง <laughs> เออว่าสิตีคือกันบ่
ตีคือกันบ่เนาะ
อ่ะ
เจ็ด
เจ็ดเก้าห้า
เก้าห้า
จ้าเจ็ดเก้า
เม็ดเดียว
แล้วก็เก้าห้านะครับ
ห้า จ้า
มาเอาไปก่อนเดี๋ยวผมขยับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
จ้า
รถให้เพื่อนก่อน
ครับ